ไปไม่ถึงฝันอีกแล้วครับทุกคน KR ท่อขาด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันไหนท่อขาด ผมนึกว่าแต่พี่ผมเงียบไปแล้ว
กูก็ตกใจเหมือนกัน ตอนแรกกูก็นึกว่าเป็นของกู รอบไม่ถึง แล้วก็หันมากูก็เลยบอกไอโอ๊ตเป็นไร
พี่เฟรมเอาผมมาแล้วพี่เอาผม
ต้อนรับปีเสือกับกิจกรรมสุดปัง ตามหาผู้โชคดี ร่วมลุ้นของรางวัลเพียบ อาทิเช่น แคม ท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว เต้บ้านสวน แคม ท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว ช่างเฮงสุพรรณวัยรุ่นป้ายเหลือง แคม ท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว ช่างเสะหมอกรุงเทพ แคม ท่อเดิม ส่งเช้ง ชุดคิส ทากาว ชุดคิดฟอร์ซ่า 350 ช่างพัดนครสวรรค์ โชอัพแกสซี่ วงล้อเอสตรอง ปั๊มเบรมโบฐานดำ ปั๊ม 81 และอื่นๆ อีกมากมาย กิจกรรมปัง ๆ แบบนี้เริ่มง่ายๆ ได้ที่ ไลน์ @WMXNGO444
ผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชนั่นเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเนียนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ผม Champion Channel ทุกคนตอนนี้เราจะไปเขื่อนอุบลรัตน์กันนะครับผมก็จะมีพี่เฟรมพี่โอ๊ตไอโก้นะครับผมแล้วก็พี่แบงค์นะครับผมไอโก้ขับลิงนะครับผมส่วนสองคนนี้เขาเซียน KR นะครับผมเขาก็ขับ KR กันนะครับผมเห็นแล้วแม่งเสี้ยมทุกคนแม่งอยากได้ KR เลยว่ะแต่ว่าน้ำมันแม่งแพงจัดไปเขื่อนอุบลรัตน์น่าจะเติมหมดประมาณ 1,000 บาท 1,000 จริงๆนี่ไม่ได้ขี้โม้นะทุกคน คือมันเป็นออกเทนไงแล้วแบบมันต้องผสมอะไรอีกนะครับผมเราก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่าเติมแม่งหมดเยอะจ้า โอ้โห มาก็ไฟเขียวพอดีเลยครับผม คือพี่รถแกเซียน KR ไงก็เลยแบบพี่เฟรมก็เลยพาแกขับนะครับผม โอ้ คือแบบมันต้องขับไปเร็วๆนิดนึงนะครับ KR เพราะว่า มันเปลืองน้ำมันถ้าขับ โคตรกินน้ำมันอ่ะ โอ้โหดูความขับโอ้โหโอ้โห ตอนนี้ก็เราออกไปเส้นทางเลี่ยงนะครับผมเราไม่อยากผ่าเมืองเพราะว่าอันตราย แต่เราก็ต้องมองซ้ายมองขวาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลิงพี่เฟรมแม่งหล่อจัดว่ะ แต่ผมว่ารถผมน่าจะเสียงดังกว่าเพื่อนละ <laughs> เอาจริง หมวกพี่โอ๊ตแม่งโคตรเท่อะหมวกซูพีมาคิดดูเอาดิดูดิโคตรเท่อะ โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าไปไม่ถึง <laughs> ไปไม่ถึงฝันอีกแล้วครับทุกคน KR ท่อขาดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันไหนท่อขาด เฮ้ยทุกคน KR มันยากอย่างเงี้ยทุกคนมัน ต้องซ่อมแบบตลอดทาง <laughs> เวลาไปทริปอะแต่เวฟซ่อมแต่ว่าไม่เยอะเท่า KR ทุกคน มาดูกันครับว่าคันไหนท่อขาด
เฮ้ยมึงไปเลยไม่ต้องมาเดี๋ยวกูให้มันขี่ยันไปหาร้านเชื่อมท่อ เจอปั๊มไอ้ปั๊มบางจากอ่ะ
ท่อขาด
ยันไปยันไป
ร้านนี่ไงพี่ร้านท่อที่ว่าพวกพี่เฟรมมาทำท่อ
มันก็ยันไปเขาเชื่อมให้แป๊บนึงอ่ะ
ตรงนี้เปล่าพี่เฟรม นี่
ยันไปเลย
หรือว่าจะถอดออก
เดี๋ยวไปถึงร้านเขาใส่
ผมนึกว่าแต่พี่ผมเงียบไปแล้ว
ใช่ กูก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกกูก็นึกว่าเป็นของกู สับรอบไม่ถึงแล้วก็หันมากูก็เลยบอกไอโอ๊ตเป็นไร
พี่สับรอบไม่ถึงอ่ะ
เครื่องมันเย็นอยู่
มันออกเหรอ ขับไม่เป็นแค่นั้นแหละอ่อน พี่ชายผมทำไมอ่อนจังเลยอะครับ แล้วพี่โอ๊ตผมยันเอง
ให้ลิงยันก็ได้ง่ายๆ ลิงมันลูกเล็ก
สรุปท่อขาดท่อขาด ไปได้ยันเองนะ ลิงเถอะ หมาก็จะกัด โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ไปเชื่อมท่อเชื่อมอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ กำลังไปปั๊ม พวกช้างพวกพี่น่าจะรออยู่ปั๊มนะครับผม โอ้โหน้ำมันเราก็จะหมดนะครับ โอ้โหเขาหัวกันยับเลยว่ะ เขาไปแบบมุดเลยอ่ะมุดอ่ะ ไอ้โก้ไม่ยังใส่กันแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลิงโดนเวฟอ่ะ ลิงโดนเวฟลิงโดนเวฟ เฮ้ย รถป่าไม่แรงว่ะรถป่าไม่แรงว่ะ เย็ด โคตรเอาอ่ะ ป่าไปแม่งเอาจัดว่ะทุกคน เฮ้ยแกจะเอาอีกแล้วเว้ย พี่เป๊เอาผมมาแล้วพี่เอาผมไหม พี่เป๊แกเล่นคนเดียวเลยดู โอ้โห จะหลุดจะเลื่อ นี่นะครับผมก็เดี๋ยวเราแยกนี้นะครับผมส่วนมากแบบว่าเวลามากันอ่ะก็จะมาเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากบ้านทุ่มนะครับผมก็แถวขอนแก่นเขาจะรู้ดีเอาไอ้โก้ ไอ้โก้ไปไหน ไอ้โก้ไปไหน ไอ้โก้ลืมไอ้โก้ ไอ้โก้ ไอ้โก้ไปไหนวะ ไอ้โก้แม่งบอกมาคน จะลดไอ้โก้ ไอ้โก้สงสัยมันลืมนะครับผมมันออกไปนู่นเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยห่าว่ะ ไอ้โก้แม่งลืม โอเคทุกคนก็เนี่ยปั๊มนะครับผมจะเรียงกันเหมือนผมเห็นในเฟซหรือเปล่าว่าเราจะเลือกใครดีเนี่ยครับก็อยู่ที่บ้านทุ่มนะครับผมก็จะมีพีทีปตท.บางจากแล้วก็มีเอสโซ มีโชว์นั่นคือแบบมันเรียงกันสี่ปั๊มเลยอะ แล้วผมเห็นเขาไปลงเฟซหรือเปล่าว่า เราจะเลือกใครดี คือแบบสี่ปั๊มเลยกันทุกคน ได้เติมน้ำมันก่อนครับเติมน้ำมันก่อน เต็มถังพี่ E85 ตอนนี้ก็ถึงปั๊มแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามชม เย็ด เย็ด
เขาตัดผมใหม่เขาตัด
เย็ดโคตรหล่อ
โคตรหล่อโคตรหล่อ
โคตรหล่อ
อ๋อเนี่ย
หมอบขึ้นสะพานเนาะเขาเดียวแม่หมอบขึ้นสะพานเป็นคนเดียวเนาะ
เขาก็กำลัง คุยกับกล้องของเขานะ
รถแรงนะเนี่ยคันนี้นี่
อันนี้ใครครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมช้างซิ่งครับ
ทำไมตาคุณตูบอย่างนั้นน่ะ
อันนี้ แข็งครับ
<laughs> คุณไปดูไอ้นั้นมาใช่ไหมไอ้โยกซ้ายโยกขวา
ก็ยังไม่ยากนะครับ
ทำไมครับ
เขากำลังทะเลาะกันอยู่เราจะ
เมื่อคืนพี่ได้ไปไหมครับ
อะไรนะฮะ
ได้ไปไหมครับเมื่อคืนนะครับ
ผมเป็นคนดีครับผม
อ๋อผมเห็นว่าเต้นดึงอย่างเงี้ยบางทิปชอบหลาย ดึงอยู่อย่างนี้แหละผมเห็นแล้ว <laughs> นี่ผมเห็นบางทิปอยู่อย่างนี้แหละเออ
คนนี้ไม่เนี่ย จกเลยมา ฮะ เขาจกเลย
ใช่เหรอโหโคตรสุด
เรื่องสยอง
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมไปเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย see you กันใน tomorrow goodbye ตะกรุบไป